ว่าซั่นเออเจ้าซื้อหยังน้อว่าซั่น บ่ฮู้เด้อว่าซั่น เออว่าซั่นแม่เลย5นาทีแล้วว่าซั่น35 30เดี๋ยวให้เพิ่นซะก่อนอะมัน2ชั่วโมงก็ได้อะ ให้เพิ่นก่อนก็ได้เพิ่นยังอยู่อยู่ พี่สีกุ้งว่าซั่นหัวเราะฮ่าๆนะคะย้ายสีว่าซั่นนะคะหัวใจกอดๆว่าซั่นนะคะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อว่าซั่นค่ะหรือพ่อเหรอวะ หรือยายสีเพิ่นสิไปธุระเหรอบ่หรือจังได๋สิไปนอนเหรอบ่ว่าซั่น ป้ามาริจันยังอยู่ไหมว่าซั่นนานะอยู่ไหมลูกว่าซั่นนานะ สองทุ่มครึ่ง แล้วแต่แม่โอเคนะเดี๋ยวจักหน่อยก็ได้จักหน่อยก็ได้ นะคะว่าซั่นอุ๊ยงามบ่งามบ่ว่าซั่นกิบน้องงามบ่ น้องเฮ็ดเป็นธงชาติเด้อเนี่ยมีขาวมีชมพูมีแดงมีสีน้ำเงินแล้วก็สีขาวลัดเป็นคือธงชาติเด้อเนี่ยธงชาติไทย งามบ่งามบ่ว่าซั่นยังยังยังว่าซั่นอ๋อบ่ยังอยากนอนบ่คะ ย้านดึกแล้วแม่สินอนบ่หลับโอ้เหรอ คันนอนบ่หลับก็สินั่งนับแกะหรอกว่าซั่นเอาให้ถึง3 4โอ๊ย3ก็พอมั้งว่าซั่นหลาหลานั่งโดนหลาปวดขา มันเกี่ยวบ่นั่งโดนแล้วปวดขา น่ะหลาบ่ปวดแอวหลาปวดขา ปวดก้นนำ <laughs> จักหน่อยหลาก็สินอนไล่ อ้า คุณสุพลสุพจน์แม่บอลเริ่ม53เด้อมาแล้วว่าซั่นนะคะรับโซมารับส้มคือเก่าจ้าครับอาจารย์ได้เฮ็ดงานบ่ว่าซั่นนะคะยายศรีสวัสดีครับยายศรีนะคะเก็บสวยหลายว่าซั่นอ้ายว่าซั่นอ่ำปั๊มปั๊มปั๊มอะอะว่าซั่นอะอะ อะย่องตะเกียบ งามตะเกียบ นี่ก็ยายอีกคนนึงเนี่ย <laughs> เมื่อกี้ก็ว่าสาวเฒ่าเมื่อนี้ว่างามหลายว่างามแต่เกียบว่าซั่น ตอนแรกก็สิว่าอยู่ดอกว่าอันเอ้า เดี๋ยวน้องสิเขาไป เดี๋ยวน้องสิเขาไปอันนั่งเล่นน้ำจักสีหาเคียงเนาะว่าซั่นเศร้าไปแล้วว่าซั่น <laughs> อ้าวคุณสุพจน์โอ้สุพลหรือสุ ขอบคุณหลายๆเด้อสัญญาสียายสี สาแล้วสันนับโลดแกะ แต่ละถือบักกอกมาซานโอ้ยนะคะสุพจน์สุพจน์ครับโอ้เหรอครับสันสุพจน์เนาะสันขอบคุณมากนะคะขอบคุณนะคะยายสีสัญญายสีกะเคยนอนไล่โอ้เหรอจริงอ่ะคนกะงามอ๋อสันนอนไล่บ่ เล็กลองเบิ่งบ่แม่นอนไล่เบิ่งบ่ นอนหงายนอนขวม นะคะว่าสันนะคะเนาะว่าสันนะคะเอ้ายายสีหัวเราะฮ่าฮ่าสันเว้าท่านจบเนาะเว้าท่านจบเนาะว่าสัน <laughs> เว้าท่านบ่จบว่าสันดาวงามคนบนงามเว้าให้จบสันเว้าลัดแล้วว่าสันนะคะเนาะเล่งอ่านผิดเป็นคนตกงาม <laughs> ทั้งหงายทั้งความอ้าว เปิ้นบอกว่าทั้งหงายทั้งความอ้าว นอนไล่ทั้งหงายทั้งความอ้าวอ้าว ย่างตีลังกาว่าไหนมีแมนบอ <laughs> จัดไปบอ <laughs> สันนะแม่ ดอกตี <laughs> ยังดอก ยังดอก อ้าวนอนหงายกับนอนนอนขวมกับนอนตะแคงข้างนอนเว้ามีบอ ตะแคงข้างนอนเว้ามีหรอบอเอาแบบง่ายๆชิวๆนอนแล้วก็จะชิวเอากัน <laughs> นอนตะแคงข้างเว้ากัน ไปบวชด่วนมาสันอะไรดกไอ้นี่เนี่ยเดี๋ยวหนูบอกแล้วอย่าพิมพ์ผิดเห็นไหมพิมพ์ผิดแล้วมันมีปัญหาเลย เดี๋ยว ยายสีมันบอกว่าอย่างคนดกกับงาม <laughs> ยายสีจ๋าพิมพ์ผิดนะ เป็นเรื่องเด้อดูดิมันบอกว่าเนี่ยยายสีบอกว่าคน ดก ก็งามบอสัน เลขมันบอกหนูว่าแม่ ไปบวชด่วน